ครับก็สวัสดีผู้ชมมันด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มขนาด เอ้ยไม่ใช่เพิ่มขนาด <laughs> เพิ่มพื้นที่ไดร์ C นะครับ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาไดร์ C เต็มนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าคุณนะครับเป็นคนชอบเซฟงานไว้เดสก์ท็อปนะครับ ก็คือตรงส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ เซฟงานไว้นะครับ เยอะๆนะครับ ซึ่งจริงๆผมจะบอกว่าตรงส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ หรือว่า เดสก์ท็อปเนี่ยนะครับ มันคือไดร์ C นะครับ มันใช้งานพื้นที่ของไดร์ C อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้ย้ายไปไว้ไดร์อื่นซะนะครับ ก็มันก็เข้าถึงง่ายนะครับ ก็เปิดเครื่องเข้ามาเจอเลยนะครับ แต่ก็ถ้ามันไดร์ C เต็มนะครับ ก็ย้ายไปไว้ไดร์อื่นแทนก็แล้วกันนะครับ และก็เวลาเราลบนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ หลายคนคิดว่ามันลบออกไปแล้วนะครับ จริงๆมันเข้ามาอยู่ที่ถังขยะของเราตรงนี้นะครับ ดูเลยนะครับเนี่ย ข้อดีของมันก็คือ สามารถกู้คืนกลับมาได้นะครับ เวลาเราลบงานผิดนะครับ หรือว่ากดผิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถ กู้คืนโดยการคลิกลากออกมา หรือว่า restore all item ก็คือคืน คืนทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเพิ่ม อันนี้คือไดร์ C นะครับ มันใช้พื้นที่ของไดร์ C เคลียร์ถังขยะครับ ลบออกไปให้หมดโดยการคลิกขวานะครับ เลือก empty recycle bin นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่ามีอยู่ มีไอเทมอยู่เท่าไหร่นะครับ มีกี่ไฟล์นะ ก็กด yes ไป ก็ลบออกไปเรียบร้อย เออเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เวลา สังเกตเมื่อกี้นะครับ เวลาผมลบนะครับ มันไม่ถามเลยนะครับ ซึ่งเราอยากให้มันถามหน่อยนะถามกูหน่อยเถอะ ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ display delete confirmation dialog นะตรงนี้ อ่าเราลบไปแล้ว ก็จะถามเหมือน Windows เจ็ด นะครับ เมื่อกี้ไม่ถามนะครับ แล้วก็เวลาลบนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันเข้ามาอยู่ที่ถังขยะนะครับ กด Shift Delete แบบนี้นะครับ กดแล้วกด Yes ไปนะครับ ก็คือ ไม่เข้ามาถังขยะอีกแล้วนะครับ หายไปเลย กู้คืนไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ ต่อมานะครับ เข้าไปที่ This พี ซี นะครับ หรือ My Computer ของเราเนี่ยนะครับ คลิกที่ คลิกขวาที่ Drive C นะครับ เลือก Property ครับ อันนี้เราจะเคลียร์ ขยะอีกรอบนะครับ Disk Cleanup นะครับ ตรงนี้ ก็รอนานนิดนึงนะครับ ถ้าขยะมันเยอะนะ ของผมไม่ค่อยมีหรอก เครื่องนี้ไม่ค่อยมีเลย เออ ก็ติ๊กถูกเลยครับ หมดเลย ลบออกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือถังขยะที่เราลบไปเมื่อกี้หายหมดแล้ว แล้วก็กดโอเคนะครับ delete อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ อะไรทำให้คอมพังหรือว่าอะไรนะครับ มันเป็นขยะลบออกไปได้เลย โอเค เรียบร้อย ต่อไป ลบแอปนะครับ ลบแอปที่ไม่จำเป็นนะครับ เข้ามาที่ Setting นะครับ เมื่อกี้นะ แล้วก็ App and Feature นะครับ ลบแอปหรือว่าโปรแกรมที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือไม่ได้ใช้เลยนะครับ ลบออกไปนะครับ แต่ถ้าได้ใช้ก็เอาไว้นะครับ จะไปลบทำไม เกมพวกนี้ก็ uninstall นะฮะ เงียบได้ยัง อืม พวกนี้จะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ อันนี้ลบไม่ได้ มากับ Windows อ่านานครับ ก็แบบนี้แหละครับ อ่า คลิก install นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เข้ามาที่ This พี ซี นะครับ ไปที่ uninstall ตรงนี้ที่เราเคยถอนติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็ลบโปรแกรมที่ไม่จำเป็นนะครับ เหมือนกันนะ และก็ Save Location นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกไปที่ Windows นะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ System มาที่ Storage อ่า Save Location นะครับ ตรงหัวข้อนี้นะครับ จะเห็นว่า นะครับ มันค่า default เป็น ไดร์ C หมดเลยนะครับ นี่แอปมีแอปใหม่เข้ามาอะไรพวกนี้ แอปเอกสาร Music Picture ภาพ วิดีโอนะครับ ค่า default จะเป็น ไดร์ C หมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไดร์อื่นได้ตรงนี้เลยนะ อ่า Save Location ตรงนี้นะครับ มันคือ มันคือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้มันเป็นของ ไดร์ C นะครับ เราก็เปลี่ยนนี่นะครับ พวกนี้นะครับ เราเปลี่ยน นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ